สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะเรามากันในหัวข้อนะคะดวงความรักครั้งเก่าหรือว่าคนเก่าๆของเรานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเลิกกันไปนานแล้วหรือว่าเพิ่งจะเลิกไปนะคะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ค่ะพลังงานในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากที่คุณมาดูคลิปนะคะไม่ว่าจะมาดูตอนไหนก็ตามก็นับไป หนึ่งถึงสาม เดือนได้เลยค่ะสำหรับบางคนนะคะบางเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นช้านะคะบางเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นเร็วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักครั้งเก่าของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอดีตค่ะว่าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างตอนที่คบหาดูใจกันนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักในอดีตนะคะค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะคะว่าชาวราศีธาตุไฟอะค่ะค่อนข้างที่จะรักแล้วก็เอ็นดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนทำทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขเช่นกันมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีการช่วยเหลือกันนะคะบางคนนะคะชาวราศีธาตุไฟไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีการช่วยเหลือในด้านการเงินของเขาหรือว่ามีการเอาการเงินให้กันแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ เป็นฝ่ายเราอะค่ะที่เป็นฝ่ายให้นะคะจนเรารู้สึกว่าอืมเราให้มากเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันบั่นทอนหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินนะคะแต่ว่าเป็นการทุ่มเทที่มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะจนเรารู้สึกว่า เหมือนเราไม่รักตัวเองเลยเราสูญเสียอะไรไปตั้งมากมายแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาในความสัมพันธ์นะคะมันก็เลยนำไปสู่การลังเลนะคะในการตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะชาวราศีธาตุไฟอะค่ะถ้าก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทมากเลยแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมากเลยอะตอนนี้คุณเลิกทำแล้วนะคะคุณไม่ได้ action ไม่ได้มอบอะไรให้เขาแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆคุณก็หยุดที่จะให้แล้วนะคะตอนนี้คุณกลับมาดูแลตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องจิตใจนะคะการเลิกรากันในครั้งแล้วที่แล้วที่หรือที่ผ่านมาค่ะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นคงในจิตใจแล้วก็รู้สึกเศร้ามากนะคะบางคนอาจจะไปพึ่งธรรมะหรือว่า ไปมีการเรียนรู้หรือปฏิบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าพูดถึงตัวอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็ไม่มีการทักทายมาหรือว่า action อะไรเช่นกันค่ะ ตอนนี้คุณพยายามจะมองหาตัวเลือกใหม่ๆนะคะ บางคนก็มีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบตัวเลือกหรือว่าการพูดคุยกัน ยังไม่ใช่สถานะที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์นะคะของคุณทั้งคู่อะค่ะ ในอนาคตมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ค่ะ ดูจะยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะ ในรูปแบบความสัมพันธ์มันไม่ได้มีการพูดคุยกัน ก็เลยอาจจะไม่ใช่ความสุขที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ แต่เป็นความสุขที่เรามีความสุขอยู่ฝ่ายเดียว หรือเขามีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ เป็นการใช้ชีวิตกับตัวเองแล้วก็มีความสุขนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเอง คิดทบทวน หรือว่ากำลังอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเขาเองอะค่ะมีอะไรอยากจะบอกเราไหมในความรักความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกในตอนนี้นะคะสำหรับความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ดูเหมือนเขาอะชอบคิดทบทวนในเรื่องราวเก่าๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตอนที่เคยคบหาดูใจกันน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดี แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ เป็นตัวของตัวเอง คือเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงเก่งอะค่ะสำหรับเขานะคะ แล้วเขาก็มองว่าสิ่งที่เราขาดไปณตอนนั้น หนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องการงานนะคะ เขามองว่าการงานของเรายังไม่มั่นคง การเงินของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มันก็เลยทำให้เขามีการคิดทบทวน แล้วก็การยังไม่มั่นใจในตัวเราอะค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบใช้ตรรกะ ชอบใช้เหตุผลนะคะ เขาอยากจะได้คนที่เพอร์เฟกต์มาคู่กันกับเขา เพื่อที่จะเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ นั่นเป็นความคิดของเขาณตอนนั้นนะคะ แล้วปัจจุบันเขาก็เหมือนกำลังทบทวนความคิดของตัวเองอยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันณปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีธาตุไฟกันก่อนเลยค่ะ สำหรับตัวชาวราศีธาตุไฟเองนะคะ คุณรอคอยนะคะ การกลับมาพบกันหรือการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่การรอคอยแบบใจจดใจจ่อนะคะ คุณคิดว่าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณทั้งคู่อะค่ะ คุณทั้งคู่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าคบหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดแล้วก็คาดหวังไว้ค่ะ มาดูตัวเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราบ้างค่ะ สำหรับตัวเขาเองนะคะ เหมือนกับว่า มองถึงการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตมากกว่านะคะ เขามองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แล้ว หนึ่ง ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยในตอนเลิกกันนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเราคงคิดมาดีแล้ว แล้วเราคงไม่ได้อยากกลับไปคบกับเขาอะค่ะ มันเลยทำให้เขาอะค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ ตอนนี้อะค่ะ เขามีความรู้สึกที่โฟกัสในเรื่องการงานมากกว่านะคะ เขาอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงาน หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบใหม่กับตัวเองอะค่ะ มันยังไม่ได้มี ไพ่อะไรที่เกี่ยวกับความรักโรแมนติกนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นการงานใหม่ๆ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การย้ายถิ่นฐานค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณทั้งคู่อะค่ะจะมีโอกาสในการ return กันไหมนะคะ จากหน้าไพ่อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่จริงๆคุณทั้งคู่ก็อยากจะ return นะคะ แต่มันไม่มีการ action ไม่มีการลงมือทำอะไรกันทั้งคู่เลยค่ะ คุณทั้งคู่เลิกที่จะพยายามแล้ว แล้วก็เหมือน เหมือนต่างฝ่ายต่างมองกัน ต่างฝ่ายต่าง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่มีการ action หรือพูดคุยอะไรกันนะคะ โอกาสในการคืนดีมันก็เลยยังไม่มีนะคะ แต่ว่าถามว่าคิดไหมอะค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างยังคิดอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวเขาอะค่ะ ตอนนี้มีคนใหม่แล้วหรือยังค่ะ ถามว่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยังอะค่ะ เขาค่อนข้างจะเสียใจนะคะกับการอกหักหรือว่าการสูญเสียคนรักอะค่ะ เขาอาจจะเพิ่งผ่านพบเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียใจมากๆมานะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตมันมีแต่ความเศร้า ความเหงา ความโดดเดี่ยว เวลากลางคืนก็ไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวอะค่ะ มีแต่ความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะที่เกาะกินใจเขาอยู่ ถามว่ามีคนใหม่ไหม ตอนนี้ใช้เวลากับเพื่อนๆมากกว่านะคะ บางคนในตอนนี้เขาอาจจะชอบสังสรรค์ หรือว่าชอบทำอะไรใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ แต่ว่า พูดถึงความรักตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้วเขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ถามว่าทำอะไรไหมนะคะ เหมือนหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ถ้าถามว่าเขาโฟกัสอะไรตอนนี้ก็คืออยากให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น มีการงาน การเงินที่มั่นคงขึ้น มีชีวิตที่ สุขสบายมากขึ้นนะคะ เขาไม่ได้ปิดโอกาสนะคะในการที่จะเข้าหาเรา หรือว่าเราเข้าหาเขาอะค่ะ แต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ในใจลึกๆเขารู้สึกว่า ยังไม่มั่นใจในตัวเอง ยังไม่มั่นใจในตัวเรา แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีอะค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเขานะคะ ฝ่ายเราก็เช่นเดียวกัน ตัวเราเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าหาเขา หรือว่าอยากจะไปพูดคุยกับเขา แต่ถามว่ารอคอยการกลับมาไหม ก็รอคอยการกลับมาพูดคุยกัน หรือว่าพบเจอกัน แม้แต่ทักทายสั้นๆ เราก็รอคอยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าความรักในรูปแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะ ดูเหมือนว่าฝ่ายเขาอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ เขาอยากจะใช้ชีวิตให้มันสนุก แล้วก็อยากจะเที่ยวเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะ เขายังไม่ได้มองอะไรที่เป็นการลงหลักปักฐาน มีครอบครัว หรือมีความรักที่มั่นคงนะคะ ตัวเขาเองอาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าด้วยล่ะค่ะ ที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่มันมั่นคง บางคนจริงๆแล้วในตอนนี้อะค่ะ เขาอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวข้างในจิตใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่ขาดความรักความอบอุ่นนะคะ ในวัยเด็กอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไรกันแน่ กับสองนะคะ ตอนนี้การเงินเขาอาจจะมีปัญหาค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่ายังไม่สามารถจะดูแลเทคแคร์ใครได้ หรือถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆ เพราะว่าการเงินเขายังไม่มั่นคงนั่นเองนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มเติมไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะ ดูเหมือนว่าตัวชาวราศีธาตุไฟเองอะค่ะ จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆมากกว่านะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออายุน้อยกว่านะคะ สามถึงห้า ปีได้เลยค่ะ หลังจากที่คุณผ่านเจอประสบการณ์แย่ๆมานะคะ แล้วก็เลิกรอคอยเลิกคาดหวังนะคะ กับคนเก่าๆอะค่ะ ตอนนั้นคุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีโรแมนติก แล้วก็เอาอกเอาใจเก่งนะคะ คนคนนี้จะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณกับคนเก่าๆนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือใครอยากจะดูเรื่องความรักในด้านอื่นๆนะคะ ก็สามารถย้อนดูที่คลิปเก่าๆได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะให้ทำหัวข้อไหนกันบ้างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ ความรักทางไกล หรือเรื่องอื่นๆที่คุณอยากจะรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ข้างล่างมาได้เลยค่ะ มิมี่ก็อยากจะตอบทุกสิ่งที่คาใจทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าดวงความรักของพวกคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ